จะต้องให้ควานป้อนที่ปากด้วยนะครับ ขอบคุณครับแน่ลูกหลา อุ้ย เอากวักไวๆ กวักไวๆ เบิ่ง เอากวัก กวัก กวัก กวักบนสูง กวัก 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 สูงๆ เออ นั่น <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับ ทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงิน พลายมงคลน้อย โอ้ย ขึ้นต้นก็อ้อนคุณพ่อคุณแม่แล้วครับผม โอ้ อยากกินกล้วยบ่ลูก ใจเย็นๆ เดี๋ยวคุณพ่อสิไปป้อนให้นะครับ ครับ ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ เราก็มีของอร่อยๆ กล้วยหวานๆ นะครับ กล้วยหวานๆ จากคุณแม่ต้นอ้อนะครับ ที่สั่งจองมาให้นะครับผม สั่งจองมาให้ลูกมงคลน้อยแล้วก็แม่ขันเงินนะครับ 500 คะแนน นี่คือกล้วยนะครับ เดี๋ยวควาญหลายจะให้ควาญลิงไปป้อนให้นะครับ 500 คะแนนนะครับ วันนี้มีอยู่ถุงละ 100 คะแนนนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดถุงนะครับ วันนี้ควาญหลายขออนุญาตนะครับ แม่ๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ ขายยากขายเย็นซะเหลือเกิน <laughs> ควาญหลายวันนี้ให้คุณแม่ต้นอ้อเหมาหมดเลยแล้วกันนะครับ 500 คะแนน <laughs> โอ้ย ลูกพายร้องขออีกแล้ว ควาญลิง จัดไป เอาให้เขากินเลย วันนี้หมดหน้าตักแน่นอนนะครับ โอ้ย บ่ยอมถือกินเองอีกต่างหาก จะต้องให้ควานป้อนที่ปากด้วยนะครับ ขอบคุณครับแน่ลูกหลา อุ้ย เอากวักไวๆ กวักไวๆ เบิ่ง เอากวัก กวัก กวัก กวักบนสูง กวัก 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 สูงๆ เออ นั่น <laughs> โอ้ย อยู่กับควาญลิงเขามีความสุขมาก ลูกพลายมงคลน้อย เพราะว่าเขาไว้ใจควาญลิงเนาะ นี่มาป้อนให้แล้วนะครับ แม่ต้นอ้อนะครับ แม่ต้นอ้อสั่งจองเอาไว้นะครับ ออเดอร์เมื่อวานนะครับ สั่งจองเอาไว้นะครับผม มีทั้งพวงกุญแจนะฮะ แล้วก็กล้วยนะฮะ กล้วยหวานๆ มาฝากแม่ขันกับลูกพลายมงคลน้อยด้วยนะครับ มีกะละมังบ่ลูก เอาใส่พุงกีนี่ เอาใส่พุงกีนี่นาย โอ้ย จะแม่น โอ้ย แซ่บคัก หวาน หวานแฮง
น้ำ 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 น้ำ
โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลายครับ แม่ต้นอ้อ แม่ๆ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ คนนะครับ อร่อยมากๆ เลย โอ้ย กินดีครับ แม่ขันบอกว่าอยากมีแบบนี้ทุกๆ คืน ทุกๆ วันด้วย <laughs> อุ้ย กินแซ่บหลาย มงคลน้อย เฮ็ดจะไดลูกหลา เอาเสียงยาวๆ แน่ลูก เสียงยาวๆ เร็ว
ขอก่อน ขอก่อน
โอ้ ขอ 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 กวักมือไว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  พี่น้องเอ้ย ลูกชายคนหลายนี่ อ้อนเก่งคัก เบย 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 <laughs> ค่อยๆ กินนะลูก อุ้ย คือแนมเห็นอิหยังวะ ในง่าวะ ป๊าด เลข 2 คืองามแท้ แน่ๆๆ อีหลีเด้นี่ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ไหน
บน สูงบน
โอ้ ดู
นี่เด้ เออ เออ ได้ไปไกลว่ะ เอ้า
แม่น มันสู่เพดานเฮาบ่ได้
เดี๋ยวคืนวัน เอ้ย มื้อวันพระเนาะ เดี๋ยวควาญหลายสิให้แม่ๆ มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อยู่ในเพดานของลูกมงคลน้อยนะครับ เดี๋ยวสิให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่าสิมีตัวเลขบ่ วันพระใหญ่นะครับ คืนเดือนดับ
เราจะเทใส่คุกกี้กัน
วันนี้เหมาเลยนะครับ เอาเหมาให้ เทใส่ผงกีให้น้องได้กินเลย ใจเย็นแม่ขันใจเย็น ใจเย็นๆนะครับ วันนี้ ให้แม่ต้นอ้อหมดเลยนะครับ <laughs> ปกตินะครับ ปกติจะ 900 คะแนน วันนี้นะครับ ให้แม่ต้นอ้อหมดเลยนะครับ เหมา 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 เหมา
ขอก่อน ขอก่อน ขอยังไง ขอยังไง
เหือ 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 เออ เออ สูง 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 บน สูง บน เออ มักแฮง ขออยากแฮงครับพี่น้อง กินดีแซ่บหลาย ช่วงเช้าๆยังไม่ได้เก็บหลักนะครับผม ก็จะหลักของเราก็จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ควาญหลายก็มาทำพวงกุญแจให้แม่ต้นอ้อด้วยนะฮะ ควาญลิงเอามาโชว์หน่อย เดี๋ยวควาญหลายก็จะส่งให้เลยนะครับผม นี่ สวยสุดสะดุดตานะครับผม เป็นอันว่าเสร็จพิธีเรียบร้อยนะครับ ใส่หอยใส่อัน เข้าไปหาสร้างมัน เออ ใส่นิ้ว งามหลายพี่น้อง โอ้ย สุดยอด หางแม่ขันเด้อครับเด้อ กับอันลูกมงคลน้อยนะครับ นี่บ่แม่นหางผู้อื่นเด้ หางของแม่ขันนะครับผม มีเส้นขาวๆด้วยนะครับ หางเงินหางทอง นี่ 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 แม่ๆท่านใดอยากจะรับไว้ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผม ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087-963-9159 นะครับ หางแม่ขันเองนะครับผม หางแม่ขันมีไม่เยอะนะครับ แต่ควาญหลายสะสมไว้หลายปีมาแล้วนะครับ ดูเอาแล้วกันนะครับผม หางแม่ขันนะครับ มีเส้นขาว ก็มีเส้นดำด้วยนะครับ อยู่ตอนนี้นะครับ ประมาณสัก 10 กว่าเส้นนะครับผม ทั้งของลูกพายด้วยนะครับ นะครับวันนี้นะครับผมก็ มีน้ำตาอยู่นะครับเดี๋ยวควานหลายก็จะล้างนะครับเอาลงน้ำแล้วก็จะล้างตาให้ช่วงเช้าแล้วก็ป้ายตา เช้าเย็น นะครับวันละ2เวลานะครับสำหรับแม่ขันนะครับผม ลูกพายของเราก็ล้างงวงนะครับ ทำแผลให้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับลูกพายของเราแผลยังไม่สนิทควานลิงพาไปเบิ่งแผลจะเข้า เหลือแผลอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นโอ้โหงอกขึ้นมาเกือบเต็มหมดแล้วนะครับดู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 นะครับ ดูข้างหน้านี่ก็รู้เลยนะครับ
ทำลง
จับมือเลย นะฮะ แผลเหลือนิดเดียวนะครับ น่าจะประมาณสัก2 อาทิตย์น่าจะปิดนะครับผม2 อาทิตย์นี้น่าจะปิดนะครับ แผลอาจจะดีขึ้นมากกว่านี้นะครับ สุดยอดเลยนะฮะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจช่องพังขันเงินแล้วก็พลายมงคลน้อยของเรานะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังอกกำลังใจนะครับทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับควานหลายก็ต้องขออนุญาตคุณแม่นะครับคุณพ่อทุกท่านทุกๆคนนะครับจบไลฟ์ไว้ก่อนจบคลิปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ควานหลายแล้วก็แม่ขันเงินลูกพายมงคลน้อย ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ขอบคุณครับหน่อยแล้ว เอาเสียงหน่อยเสียงยาวๆหน่อยลูก ครับยาวๆหน่อยแล้ว โอ้ บายบายครับ